สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องพระเครื่องไทยครับ วันนี้เรา เอา พระคันธราชนะฮะวัดสุทัศน์ปี2485เอามาให้ชมครับ อันนี้เป็น เนื้อเป็นผงของสมเด็จวัดระฆังนะครับ เป็นมวลสารนะครับ ก็พิมพ์ก็ ไม่ค่อยชัดเจนนะฮะ แต่ก็ดูสวยงาม แต่มวลสารนี่เขาใช้เป็น เนื้อของสมเด็จวัดระฆังนะฮะมา ผสมเป็นมวลสารนะครับ แล้วก็มวลสารต่างๆ อันนี้ด้านหลังนะครับ นั่นนะ พระเลี่ยมจะดูด้านข้างไม่ได้ครับดูรอยตัดดูอะไรไม่ได้ ครับผม ฝากไว้เช่นเคยครับ อันนี้เป็นพระคันธราชนะฮะวัดสุทัศน์ปี2485ครับ ถ้าชอบนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราโพสต์ในแต่ละวันในทุกๆวันนะครับ เราโพสต์ทุกๆวันนะครับไม่ซ้ำกันครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่า ข้อมูลอะไรที่ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทราบแล้วก็พอดีมาเห็นแล้วว่าเอ๊ะมันไม่ใช่นะ อันนี้เรารู้มาเป็นอย่างนี้อย่างนี้แลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับ ก็คือเรามาแลกเปลี่ยนความรู้กัน ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตาม และรับชมคลิปต่างๆทุกๆคลิปนะฮะ ของช่องพระเครื่องไทยขอบคุณครับ